วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็เลยมีเด็กๆเข้ามาช่วยงานที่สวน เป็นการมาช่วยปั้นบ้านดินนั่นเองนะครับ เพราะว่าปกติส่วนมากเวลาวันหยุดก็จะเข้าไปเดินห้างไปดูหนังกินข้าวในเมืองซะส่วนใหญ่ วันนี้ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศมาทำกิจกรรมที่ว่ามีความแตกต่างออกไปนะครับ แต่นี่ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับที่เด็กๆนี่เข้ามาช่วยในการทำบ้านดิน ก็เหมือนกับตอนที่ผมเริ่มทำครั้งแรกนะครับ คือทำในลักษณะของกิจกรรมยามว่าง คือมีเวลาเมื่อเมื่อไหร่เราก็เข้ามาทำนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆมันก็ก่อตัวขึ้นมาเรื่อยๆจนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ทีนี้มันก็เลยเจอคำถามนะครับว่าทำบ้านดินเมื่อไหร่จะเสร็จ เอ๊ะ ทำบ้านดินนี่คงยากเนาะ เพราะว่าใช้เวลานานเหลือเกินนะครับ คือผมทำอยู่สี่หลังแล้วก็ใช้เวลามา สี่ห้า ปีตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วการทำบ้านดินถ้าจะทำให้มันเสร็จเร็วเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ เพียงแค่เราจ้างคนงานมาหลายๆคนนะครับ มาช่วยกันทำ มันก็สามารถที่จะทำให้เสร็จในเวลาที่รวดเร็วได้ แต่ในส่วนของผมเนี่ยผมอยากทำในลักษณะที่ว่าใช้วัสดุอุปกรณ์ทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่สุดในการสร้างบ้านดิน เพื่อที่จะให้เป็นบ้านที่มีราคาถูกแล้วก็ประหยัดที่สุดนะครับ ก็เลยทำไปเรื่อยๆ โดยที่ผมไม่ได้เร่งรีบอะไรนะครับ เพราะว่าจุดเด่นของบ้านดินก็คือความประหยัดด้วยนะครับ ในส่วนหนึ่ง เพราะว่าก็ใช้ดินในพื้นที่ แล้วก็ใช้หญ้าในพื้นที่นะครับ มาประกอบกันขึ้นมาสู่การปั้นเป็นบ้านดิน และเบื้องต้นเลยที่เราจะได้จากการที่ทำไปเรื่อยๆนี่ก็คือได้ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ได้สร้างผลงานของเราขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จะเกิดความภูมิใจเมื่อมองดูพัฒนาการที่เราค่อยๆทำมาเรื่อยๆ แล้วค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา